ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด บอทป้องกันไล่กา ความสามารถนะก็เป็นสาบ 75% เมื่อเราทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้าม มีโอกาส 75% เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กา มีโอกาส 40% ป้องกันการ์ดดวงโจมตี ป้องกันการดึง และป้องกันการขังกง สิ่งที่ฉันอยากรู้นะ 40% เนี่ย มันจะแสดงผลได้ดีแค่ไหน วันนี้ฉันก็จะเอามาเล่นกับผีเสื้อสมุทรนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะต้องไปเจอเนี่ย ต้องเป็น เอลิน เป็นไนกี้ เป็นผีเสื้อสมุทร เกต้า เจอก็ได้อะ เจอก็ดี ปืนกักขังหลุมดำ เกาะลอยฟ้ากักขัง แกนแม่เหล็กกุหลาบต้องสาบอะไรแบบเนี้ย มาเลย อยากเจอพร้อมปะทะ เราจะได้รู้ไง ว่าบอทป้องกันหุ่นไล่กาเนี่ย มันจะแสดงผลได้ดีแค่ไหน ฉันก็จะเอามาเล่นกับผีเสื้อสมุทรนะ จี้เครื่องรางก็จะมีหมวกไทเทระเบิด เกาะลอยฟ้าเนรเทศ สุดท้ายเป็นกักขังยูนิคอร์น นี่แหละ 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 มาเจอผีเสื้อคอสเหมือนกัน
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ฉันคนที่สองเขามีโดนไดเมนชั่น เป็นลูกไฟไหม ลูกไฟเธอแต่ผีเสื้อเนี่ยมันไม่ค่อยกลัวลูกไฟนะ สุดท้าย เกาะลอยฟ้าหลุมดำ และหมวกไทเทระเบิด เขาไม่มีกันวิก ฉันสามารถที่จะจบวิกได้อยู่ ถ้ามีโอกาส นั่นแหละคือสิ่งสำคัญ ต้องหาโอกาสหลายโอกาสเลยนะ โอกาสในการรีวิว โอกาส ในการจบเกม หรือเราจะทอย10 เขาจะ ยึดพื้นที่ลาย2เหรอ ทอย10ก่อนเธอลุ้นสาบละกันแบบแกล้งๆ โชว์การสาบสลายโล่ไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เราอย่าไปกลัวเธอ ต่อให้มันขึ้นคำเตือนน่ะ เรามีอะไร เรามีการป้องกัน
12
แต่เอาจริงๆ อันตรายเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
นี่ไง
9 สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ตาฉันแล้ว
การยิงระเบิดเนี่ย ฉันว่า ทอย8ซื้อเกาะก่อน
8 12
เขาจะทำยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันยิงระเบิดบ้างไหมโอเคเธอยิงเหมือนกันยิงมายิงกลับไม่โกง ถ้าเขาจะขัง ยากอยู่นะ
12
สถานการณ์คือ เขาจะไปป้ายสีเหรอ5พยายามอยู่นะ ที่จะขังกง เกิดคำเตือนวิกตอรี่ไหม2
2
เนี่ยแสดงผลเธอเห็นไหม การป้องกันการขังกง
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้ถ้าไม่แสดงผลนะเราจะเสียโล่ทองเลยนะเมื่อกี้เนี้ยจังหวะเมื่อกี้เนี้ย
เสี่ยงดวง
เคลื่อนย้ายมา ป้ายสีไหม
ใช้การ์ดป้องกันไหม
มันเป็นพื้นที่ผีเสื้อสมุทรไม่ใช่เหรออ๋อลูกไฟ เหรอ
12
ไม่แสดงผลรอบนี้ หรือว่าเมื่อกี้พื้นที่เราไม่แสดงผลลูกไฟเลยไม่หาย แต่ไม่เป็นไรเธอตั้งสติใหม่ มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะบอทป้องกันไล่กาเนี่ย ขังไหมจังหวะนี้ แสดงผลเธอได้อยู่ ถือว่าโอเคนะทั้งเรื่องการสาบการป้องกัน เขาจะขังอีกไหม ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าน่าจะต้องรีบหาทางจบเกมละ ต้องเคลียร์ลูกไฟ เคลียร์พื้นที่ของเขา และรีบจบเกม เธอแสดงผลอีก อุ้ย 40% เอาเรื่องอยู่นะ ต้องอธิษฐานด้วยนะ คือมันต้องวัดใจอ่ะ ทอย12ไปเธอ
9
9เหรอ รอบเนี้ย ฉันว่าขอป้ายสีเลย ทอยต่อก็ไม่แสดงผลนะ คือฉันคิดว่าฉันน่ะ
แลนด์มาร์ค
จะจบวิก ยิงระเบิดพอดี เหลืออีกแค่พื้นที่เดียว คือจะจบวิกรายแรก อีกแค่ครั้งเดียว ก็ต้องวัดใจอีกเหมือนกันนะ วัดใจอะไรรู้ไหมกันวิก ถ้ากันวิกของเราไม่แสดงผล ก็มีโอกาสแพ้ เธอ
ตาฉันแล้ว
มันได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
9
9 ป้ายสีจบเกม เฮ้ย โอเคอยู่นะ การแสดงผล 40% เนี่ย ผีเสื้ออีก ไหนมีอะไรมั่ง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เธอคิดว่าเกมนี้ การป้องกันของเรามันจะแสดงผลดีเหมือนเกมที่แล้วไหม ปัญหาเกิดเขามีป้องกันการป้ายสี มีหมวกระเบิด ต้องขัง คือเมืองของฉัน ถ้าจะเล่นลมไม่แพงนะ เท่าที่ดูไม่มีออฟเพิ่มค่าผ่านทาง หรือต้องวัดจังหวะ
12
เราขังกงเขา
สร้างแลนด์มาร์ค
การยิงระเบิดของฉันก็ยากนะ เกมนี้ถือว่ามีความเสียเปรียบ ทอย10สลายโลกก่อนเธอ ลุ้นสาบ อธิษฐานในใจ ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ทีเนี้ย
ตาฉันแล้ว
จะทำยังไงดี ป้ายสีไม่ได้ งั้นทอย12ดูแบบแกล้งๆก่อน
12
อย่ายิงระเบิดได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เฮ้ย แล้วยิงไปเมืองนั้นอีก
2
โอเค ขังแต่อะไรกับดักไม่แสดงผล คือถ้าไม่ยิงระเบิดน่ะ มันจะเข้าแผนฉันไง แต่เสียดาย หรือว่าจะเปลี่ยนเซตจี้ แต่ไม่เป็นไรเธอ ดูสถานการณ์ไปก่อน เขาวางหลุมดำไว้ กัน12เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผล ขอกดคู่ทอย10สาบแบบแกล้งแกล้งไปก่อน สลายโล่ไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ยิงระเบิดดีเหลือเกิน ไม่เกรงใจรัฐบาลเลย
มาร์ค
ขังกงไหมจังหวะเนี้ย
ตาฉันแล้ว
โอเคเธอขัง ฉันว่า เราจะทำยังไงดี12ไปข้างหน้าก่อน
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนั้นเป็นเมืองของเขาใช่ไหม เอ้า แต่ไม่เป็นไรเธอเราเคลื่อนย้ายไปก็ไม่มีอะไรละ เมืองมันไม่แพงอ่ะปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย
สุดยอด Double 12
ต้องวัดใจกับ ขังกง
สร้างแลนด์มาร์ค
คำเตือนวิกตอรี่
5
ทำเมืองคู่ไหม แล้วฉันก็คือ มีโอกาสอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
แต่มันก็ยากนะ จังหวะเนี้ย12
Double
ขอสาบได้ไหม โอเคสาบได้เธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงดี วัดใจนะ เคลื่อนย้ายมาพื้นที่โอลิมปิก
เลือกเมืองได้เลย
คือฉันมีโอกาสการจบวิกแล้วอะ
แล้วครับ
แต่เกาะลอยฟ้าเนี่ย ไม่แสดงผลหน่อยเหรอ ขอลองกดคู่ทอย10ดู
10
แต่ก็พลาดแล้วนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กดขี้11อ่ะ
11
ถือว่ารอดมาได้ ความสามารถคอแสดงผล
ใช้การป้องกันไหม
ครั้งถัดไป
ไม่นะ
จบเกมได้เลย
ยึดเมืองได้แล้ว
เธอมันโอเคนะเนี่ย ทั้งสาบ ทั้งป้องกัน
10
ผีเสื้อเขาน่าจะแก้เกมไม่ทันละเจอสาบไปแบบเนี้ย
หาฉันแล้ว
ได้เธอฉันว่าโอเคอยู
ยอดนักล่งทุน
ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวจี้เครื่องรางใหม่ บอทป้องกันไล่กา อาจจะเป็นเพราะเกมอวยแหละ มันก็แสดงผลได้ดีนะ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันที่ต้องอธิษฐานละกัน โดยสรุปเนี่ยความสามารถมันดีเธอ แต่เพียงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันน่ะ มันต้องลุ้น ถ้าเกมไหนแสดงผลได้ดี มันก็ช่วยให้เธอมีชีวิตรอด แต่เกมไหนไม่แสดงผลก็เหมือนใส่จี้เครื่องรางไปทิ้งอ่ะ แต่การสาบโอเคนะ 75% ใช้ได้เลย แต่มันเหนื่อยตรงการป้องกันแค่นี้แหละ ถือว่าเป็นจี้เครื่องรางที่ดี คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ